สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วครับ เย็นๆของวันที่ สามสิบสาม สำหรับแปลงสาธิตของเรา รายงานอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเมื่อเช้าก็หลังจากฝนตกก็ลงไปแล้วหนึ่งคลิป วันนี้ก็ร้อนนะครับ ช่วงเช้าๆก็ร้อนหน่อย แต่พอมาช่วงบ่ายๆก็ทำท่าเหมือนจะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่ตก แต่พอตอนเย็นนี้ก็เหมือนจะตกอีกนะครับ แต่ไม่รู้จะยังไง นี่คือช่วงหัวค่ำแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะอัปเดตบ่อยนะครับ เพราะว่ากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ กำลังจะได้ตัดดอกแล้วครับ ใจหายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าต้องเจอกับฝูงของยมทูตแหละครับ ฝูงสัตว์ร้ายของขบวนการแมงกินนูนแหละครับ ขนาดฝนตกก็คิดว่าเขาจะไม่มา แต่ก็ยังมานะครับ แต่ก็ด้วยความเป็นดาวเรืองเนาะ เขามีการรีเซ็ตตัวที่เก่งอยู่นะครับ เพราะอย่างเมื่อคืนนี้ก็นี่ครับ ยุ่ยเหมือนกันนะครับ แต่พอให้เวลาเขาหน่อย มีแสงหน่อย มีความชื้นหน่อย เขาก็กลับมาดูดีอีกครั้งครับ สามสิบสาม วันที่ สามสิบสาม ของแปลงสาธิตของเรานะครับ ก็จะเหลืออยู่อีกประมาณสัก สิบวัน สิบสอง วัน ก็ถึงเวลาที่จะตัดดอกกันได้แล้ว นี่ก็เริ่มขึ้นช่อดอกมาเยอะเหมือนกันแล้วครับ เห็นช่อดอกกันเยอะเหมือนกันแล้ว นี่ครับ เริ่ม ออกมาเยอะเหมือนกันแล้ว หัวร่องนะครับ ที่สมบูรณ์หน่อยก็เริ่มจะ มีช่อดอกโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ นับไปมีดแรกนี่ก็ถ้าจากการประมาณการก็ สี่สิบห้า วันแล้วครับ แต่ความเป็นจริง เท่าไหร่นั้นก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือดูครับ ทั้งลมทั้งฝนทั้งแมลง อะไรต่างๆนะครับ ที่มันรุมเร้า เราก็ได้แค่ เฝ้าดูเท่านั้นแหละครับ เฝ้าดูเขาแค่นั้นเลย นี่ก็ลม มาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบๆครับ ของช่วงเย็น วันที่ สิบ พฤษภาคมครับ ช่วงเทศกาลที่เขากำลัง หาเสียงกัน นี่ครับ อีกไม่กี่วันเขาก็จะเบ่งบานขึ้นมาแต่ว่า ไม่รู้จะ สู้กับขบวนการของแมงจีนูนได้ไหม เพราะว่าเขา ลุมเราเหลือเกินครับ สองวันแล้วครับไม่ได้ให้น้ำก็น้ำฝนนี่แหละ นี่ครับขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ตุ่มดอกช่อดอก ออกมาโชว์กันแล้ว นี่ครับแปลงที่น่าจะสวยที่สุดแล้วล่ะ เริ่มมีช่อดอกให้เห็นแล้วครับ โดน ความชื้นได้น้ำฝนได้ ออกซิเจนไนโตรเจน ธาตุต่างๆที่มาช่วยเขาแล้วครับ ก็เริ่มมีช่อดอกไม้เห็นแล้ว ตอนนี้ก็กำลังลุ้นหนักแล้วครับว่าจะออกมาในลักษณะไหน นี่ก็มีตายกันบ้างครับ ตายเห็นตายทุกวันนะครับ ตายอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้เพราะสาเหตุใด นี่ครับมีลมกันโชกมานิดหน่อย นี่ครับสวย พอโดนฝนแล้วก็ เหมือนเขาได้ รับโอกาสอย่างเต็มที่นะครับ ก็ ซัดขึ้นเลยโตขึ้นมา ทันทีเลย ตอนนั้นก็ ตามมาเรื่อยๆแล้วครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่รู้ว่า แถวไหนแล้วครับ ถึงเวลาตัดดอกจริงๆไม่รู้ว่าแถวไหนที่จะสวยแล้วก็ ตัดดอก ถึงไม่ได้สวยอย่างนี้แต่เอาเข้าจริงๆไม่รู้จะผ่านหรือไม่นะครับ อาจจะโดนเชื้อราอาจจะ โดนอะไรนะเราก็ยังไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เขาดูดี นี่ครับตอนเช้า ที่ลงคลิปไปตรงนี้ท่วม แต่ก็ พอมันร้อนเนาะ เขาก็เริ่มที่จะ น้ำก็ลดลงไปแล้วครับ ลดแล้ว พอใจชื้นมันแต่ถ้า คืนนี้มาอีกก็โอ้ ครั้งสองครั้งสามนี่ก็ แย่อยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ สวยด้วยแหละ ได้น้ำได้เนื้อกันเต็มที่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำละ เนี่ย แต่ถ้ามาอีกสักสองครั้ง โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะน้ำมันเริ่มจะอิ่มตัว น่าจะท่วมเลย แต่นี่ก็จะถือว่ายังได้อยู่นะครับ เนี่ย ถือว่าผ่านอยู่แล้วก็สวยด้วย พวกปุ๋ยพวกอะไรก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วครับ ขึ้นมาสวยนะถือว่าสวยนะครับ ได้สเปคเลยนะครับ แปลงข้างล่างเนี่ย ได้สเปคเลยแหละ ทั้งปุ๋ยทั้งต้นทั้งอะไร เขาถือว่า ทำได้ดีกว่าแปลงของเรานะครับ เพราะแปลงของเรา เนี่ย แปลงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับ ส่วนข้างล่างเขาก็เออ มีปุ๋ยมีอะไรมาใส่ ดูแลดีนะครับ ดีดีเหมือนกัน แต่ที่เรายังไม่ให้ผ่านก็คือนี่แหละครับ เรื่องของการปรับพื้นที่นี่แหละ เป็นห่วงเรื่องฝนนี่แหละครับ เป็นห่วงเรื่องฝนนี่แหละ ส่วนของเราก็ไม่ห่วงเท่าไหร่ครับ ไม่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 ห่วงครับ เรื่องฝนเรื่องน้ำเราเราไม่ห่วง ตัดตัดออกไปเลย ของเราก็เป็นห่วงก็คือเรื่องของพวกแมลงนะครับ พวกแมลงแล้วก็เรื่องของปุ๋ยเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่มีปุ๋ยมาใส่กันเลย แต่ก็มีสำรองมาก็จะเป็น ขี้วัวสดนะครับ แต่ยังไม่ได้หมักไม่ได้อะไร ว่าจะหมักแต่ก็ฝนมาก่อน ก็ยังไม่ได้หมักเลย ไม่มีอะไร ใส่หรือเปล่า นี่แหละครับคือ บรรยากาศตอนเย็นๆของแปลงสาธิตของเราในวันที่สามสิบสามนะครับ เดี๋ยวยังไงรออัปเดตครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ